BMW Series 7นะครับ ใครจอดรถไม่ได้ใช้นานๆ ดูด้วยนะ น้ำเข้าไปข้างในนะครับ นี่น้ำเข้าไปนี่กล่องฟิวส์พังหมดแล้วนะ รถมาด้วยอาการเบรกไม่อยู่นะครับ น้ำมันเข้าจากข้างๆเนี่ย คุณดูน้ำเนี่ยน้ำยังมีอยู่เลย แล้วสุดท้าย นี่คือน้ำที่อยู่ในแบตนะครับ น่าจะอยู่มานานมาก นี่คุณดูอุปกรณ์เน่าหมด ดังนั้นใครจอดรถนะ ผมแนะนำว่าเช็คด้วยนะครับ อันนี้บอกเลยว่างานยับ เนี่ย น้ำเข้าไป เป็นบ่อปลาเลยนะ กล่องไม่รู้อะไรเสียหมดนะครับ เนี่ย อันนี้จะเป็น preamp นี่กล่องนี้ไม่รู้จะเสียหรือเปล่านะครับ ต้องมาลองเช็คกันดู ระบบไฟทั้งหมดมันอยู่ข้างหลังนะครับ ดังนั้นเช็คกันก่อนนะ G2 นะครับ ตอนนี้เราเปิดข้างล่างมานะโหน้ำเข้ามาเยอะมาก เราไม่รู้ว่าการรถลูกค้าเป็นยังไงนะครับ ได้รถมาเราจอดข้างในเลยนะ ต้องเช็คเลย เนี่ย
น้ำเข้านานแล้วขึ้นขุยขึ้นหมดแล้ว
นี่ขึ้นนานมากนะครับ ไม่รู้ว่านานขนาดไหนนี่ตะไคร่ขนาดนี้นี่นานมากๆแล้ว อันตรายมากเลย
ช่วงแบตเตอรี่นะ เราเจอนะครับรถลูกค้ามีน้ำเข้านะเนี่ยน้ำขังตรงช่วงแบตเลยเนี่ยอันนี้เราจากการถ่ายไว้เป็นหลักฐานไว้ก่อนนะครับ แจ้งลูกค้านะครับ ก็คือมีน้ำเข้านะเดี๋ยวต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ชุดสายพวกนี้ช็อตหมดนะ ผมว่านะต้องเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวยังไงให้ช่าง list รายการให้นะครับ ว่าต้องซ่อมอะไรบ้าง
นี้ช่างจัดการทำความสะอาดกล่องทุกอย่างนะครับ ข้างล่างอุปกรณ์เนี่ยใหม่หมดแล้วนะ ตอนนี้ตัวขั้วแบตนะครับ ตัวทุกอย่างทำความสะอาดหมดแล้ว ยังมีคราบรอยน้ำอยู่นะครับ เดี๋ยวจะลองสตาร์ทดูอีกทีหนึ่ง